สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราเอางานกลุ่มมาฝาก เหมือนนึกถึงวันที่เราย้อนวัยไปมัธยมหรือมหาวิทยาลัยที่เราจะมีเพื่อนแล้วครูก็จะจัดกลุ่มให้เราได้ทำงานร่วมกัน ถึงวันนี้ก็เห็นว่าการจัดกลุ่มเพื่อทำงานร่วมกันเนี่ยมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ยอมรับกันและกัน ยิ่งในวันนี้นะคะ เราสามคนนัดกันโดยความไม่ได้ตั้งใจ ด้วยแต่ละคนก็มีภารกิจวันนี้ที่ต้องไปทำ แต่ไม่รู้อะไรจัดสรรให้เราต้องมาอยู่ในที่เดียวกัน และหนึ่งเฟรมหนึ่งงานกับคนสามคน งานชิ้นนี้เป็นงานมันดาล่าแบบ dotting แต่สุดท้ายตอนจบ มันไม่จบแค่ dotting ค่ะ มันมีความหลากหลายอยู่ในนั้น เริ่มต้นการทำงานกลุ่มครั้งนี้ เราจะให้คนเริ่มผลัดกันเป็นคนเริ่ม โดยคนเริ่มคนแรก จะสร้างสรรค์อะไรบนผืนเฟรมสีขาวนี้ก็ได้ จากนั้นคนที่สองและคนที่สามก็ต้องทำตามคนแรก และหลังจากนั้นคนที่สองก็จะกลับมาเป็นคนแรก สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้คนที่หนึ่งและคนที่สามทำตาม ผลัดกันเป็นแบบนี้ทุกรอบทุกครั้ง สิ่งที่ได้จากการทำงานครั้งนี้แบบนี้ เราจะเห็นว่าการยอมรับ การทำตามการฝืน เรารู้สึกยังไง แต่ถ้าตามข้อตกลง เราก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าลายนี้มันจะยาก ถึงแม้ว่าลายนี้เราไม่เคยทำมาก่อน เราก็ต้องทำให้ได้ อันที่สอง นอกจากการยอมรับ ยังฝึกให้เราได้ออกนอกกรอบของตัวเอง บางทีเรามีสิ่งที่เราถนัด เรามีสิ่งที่เราชอบ เราก็จะทำมันได้ดี และทำมันซ้ำๆอยู่อย่างนั้น แต่ครั้งนี้เราได้ฝึก ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของคนอื่น เราเห็นเทคนิค เราเห็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ และมันก็สร้างสรรค์ เอามาใช้กับงานในเอกลักษณ์ของเรา มันก็จะทำให้เรามีครีเอทีฟที่มันหลากหลายขึ้นได้อีก ระหว่างทำงานนะคะ เราสามคนสนุกสนาน แล้วก็มีข้อพิพาทกันเหมือนกัน ถามว่างานกลุ่มครั้งนี้ การจุดลงไปบนแผ่นเฟรมนี้ เราไม่มีแบบ เราไม่มีกรอบ เราจิ้มเลย และทีนี้ในการจิ้มโดยที่เราไม่มีแบบแผน ไม่มีกรอบ มันทำให้พื้นที่อาจจะไปเบียด ไม่ได้สม่ำเสมอ ช่องนี้แคบ ช่องนี้ใหญ่ ช่องนี้พอดี เวลาเราสร้างลายขึ้นมาแล้ว อีกคนหนึ่ง เราไปเบียดพื้นที่อีกคนหนึ่ง แล้วเรารู้สึกยังไง เราได้ยินอะไรจากคนในพื้นที่นั้นไหม ระหว่างทำงานนี้ค่ะ ก็ได้ฝึกการฟัง รอบแรกอะก้อยดอทไปกินพื้นที่ของเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่า เธอ ฉันไม่มีพื้นที่แล้ว แต่ก้อยก็ยังทำ ก้อยได้ยินแล้วหนึ่งครั้ง พอวนมารอบที่สอง หรือรอบที่สาม อีกหนึ่งครั้งเราได้ยินเสียงเพื่อนพูดขึ้นมา เธอ ฉันไม่มีพื้นที่แล้วเนี่ย อ่ะ เราพอเพื่อนพูดแบบนี้ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เพื่อนพูดครั้งที่สองแล้วนะ ถึงแม้เพื่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนเล่นๆ แต่เพื่อนพูดครั้งที่สองแล้วนะ เราก็จะรู้สึกว่า เออว่ะ เรากำลังทำร้ายเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจนะ เราก็ทำด้วยความรู้สึกว่า เอ้ย พื้นที่ของเรามันมีไง เราก็เลยทำ อ่ะ พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ อ้อ ฟังได้ปั๊บ อยู่ที่เราเลือกแล้ว เราจะจัดสรรด้วยความสะใจหรือความสบายใจของเราที่เราจะทำ หรือเราจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่ให้เพื่อนได้มีพื้นที่สบายขึ้น ณ จุดนั้นก็ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนพื้นที่ของตัวเอง สำหรับงานนี้ เราได้ทักษะอะไรมาบ้างนะคะ การยอมรับซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การรับฟังซึ่งกันและกัน ได้เรื่องของ การมองนอกกรอบความคิดนอกกรอบความคิดสร้างสรรค์แบบใหม่ และนอกจากนี้นะคะ ในเนี้ยกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นถ้าก็ย้อนกลับไป เราจะได้ฝึก ตั้งแต่ทักษะการฟังทักษะการพูดมันคือทักษะการสื่อสารทั้งหมด เพราะว่าเมื่อเริ่มต้นนะ ก็ต้องรีบกลับบ้าน ครูต้องรีบกลับบ้านเหมือนกัน แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าเพื่อนอีกคนไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดหรืออาจจะได้ยินเสียงที่เราพูดแล้วเขาก็ปึ๊บบีบสีลงไปเลยโดยที่เราสองคนยังพูดไม่จบเลย เนี่ยเนี่ยเราก็เริ่มใช้เห็นไหมคะ ศิลปะ เราเห็นตัวเราในศิลปะได้ทันทีว่าเราเป็นคนยังไง เราฟังเขาพูดให้จบไหมว่าเขาจะสื่อสารอะไร สีที่บีบลงไปเฟรมที่บีบลงไป ตำแหน่งที่ทาเพราะอะไรเราจะเห็นตัวเองชัดเจนขึ้นมากใน ศิลปะแผ่นนี้ที่เรียกว่ามันดาลา แต่ถ้าการทำงานคนเดียวเราอาจจะมองเห็นตัวเองไม่ชัดค่ะ พอเรามีเพื่อนเข้ามาทำงานด้วยกัน เพื่อนจะสะท้อนเพราะเพื่อนจะเป็นแค่ผู้มอง ไม่ใช่ผู้เล่น เหมือนกันเวลาคนที่เป็นคนทำอย่างตัวก้อยเองก้อยทำงานสักชิ้นหนึ่งนั่นคือผู้ทำ ทำคือผู้เล่นนะคะ แล้วเราก็จะอยู่กับอารมณ์ตรงนั้นต่างกับคนที่อยู่ข้างนอก ที่เขามองดูเราทำเขาก็จะเห็นว่าเราทำ อะไรอยู่ทำด้วยวิธีการอะไร เป็นแบบไหน โดยที่ถ้าเป็นศิลปะ เราจะไม่ตัดสิน ว่าเขาทำแบบนี้แล้วดีหรือไม่ดีถูกผิดหรือเปล่า เพราะนั้นมันคือวิธีการในแบบของเขา แค่มันไม่ตรงกับวิธีการของคุณหรือเปล่ามันเลยทำให้รู้สึกว่าคนนี้ไม่ถูกใจ ทำไม่ดี ไม่พอใจ เป็นกันไหมคะ อาจจะมองไม่ทัน วิธีใช้ศิลปะก้อยก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์นั่นคือทำไมก้อยถึงพยายาม พูดพูดบ่อยมากก็จะพูดบ่อยมากว่าศิลปะแมนดาล่ามันดีจริงๆนะ ถึงทุกวันนี้ก้อย ลาออกจากที่ทำงานมาแล้วก้อยก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยพัฒนาคนอย่างตรงไปตรงมาตรงไปตรงมานะคะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ถ้าอยากให้ศิลปะมันดาลา เป็นศิลปะที่ช่วยพัฒนาองค์กร พัฒนาบุคคล เขาไม่ได้แค่ช่วยในองค์กร เพราะ สิ่งแรกที่ช่วยคือช่วยบุคคล ถ้าบุคคลนั้นเขาเห็นตัวเองชัด เขาก็จะเห็นคนอื่นชัด แล้วก็จะช่วยพัฒนาได้อีกเยอะ ก็มีความ มีเป้าหมายว่าอยากจะใช้ศิลปะ ในการสื่อสารเพื่อพัฒนาองค์กร เรื่องของ soft skill Technical skill ทุกคนเก่งหมดแล้วค่ะ